เป็นยังไง อืม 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 อันยอง อายาคนเก่ง ใช่ อายาคนเก่ง โอ้ โอ้ โอ้ย ค่อยๆ นอนดึกเพราะว่า นี่เพิ่งจะมาหาอาย่าที่โรงพยาบาลหลังจากเลิกกองค่ะ ย่า กินข้าวแล้วค่ะ เรียบร้อย น้องไลฟ์อยู่ <laughs> พ่องงว่าพูดกับใคร Hello from Thailand สวัสดีน้อง <laughs> ให้ดูอายา วันนี้ น้องปล่อยกับแม่ <laughs> จะนอนเฝ้าอาญา ส่วนณิชากับพ่อ จะกลับไปนอนที่บ้านเพราะว่าไม่ไหวแล้ว อืม อาญาแข็งแรงดีมากค่ะตอนนี้ งงแล้ว แม่มาเที่ยงคืนเลยเหรอ <laughs> พี่เบสใช่ค่ะ เพิ่งมาเยี่ยมอาญา อาญาคลอดแล้วนะ พี่เบส พี่เบสต้องมารับขวัญหลานหน่อยนะคะ ลูกอาญาน่ารักมาก น่ารักมากๆจริงๆย่า ย่า มาแล้วมาแล้ว ตอนนี้กำลังไล่อ้อนทุกคน อาญามีน้ำนมค่ะ พี่จิ๋ว เดี๋ยว เดี๋ยวหาคลิปให้พี่จิ๋วดู ตาดูไม่ไหวแล้วใช่ง่วงมาก ถ่ายละครมาตั้งแต่เช้าแล้วพี่นัท ง่วงมากๆ ตั้งชื่อแล้ว ตัวผู้ชายชื่อ อาเธอร์ ส่วนตัวผู้หญิงชื่อตอนนี้ให้ชื่ออเดไปก่อน อะไรชมพูชมพูที่หางอาย่าคือ เป็นที่พันหางเอาไว้เพราะว่าตอนนี้เขายังแบบ ต้องดูแล ตรงช่องคลอดอะไรอย่างเงี้ยของอาย่าอยู่ อืม อาย่าแข็งแรงดี ใช่ตอนนี้ยังชื่ออาร์เธอร์
อะไรของเขาก็ไม่รู้อ่ะ
ชื่ออาร์เธอร์ อาร์เธอร์กับอเดไปก่อน
ลงผ้าปู
ง่วงมาก
แกย่าทำอะไรอ่ะ
อืมอืม อืม อืม พี่จิ๋ว โอ้ยอาย่า
หา
<laughs> หางอ่ะ
ปกติเขาต้องโบกสะบัดหาง
อยากเห็นตอนอาย่าให้นมเอาไว้เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูนะคะ แต่หมอก็บอกว่าแบบอาย่าดูแล ลูกเป็น เพราะว่าอาย่าเลียลูกทำให้ลูกแบบกระตุ้นการขับถ่ายเอาโอ้โหโอ้โหปีนกำแพงแล้วตอนนี้
เอาเอาเอา โอ้โห โอ้โหคุณแม่ คุณแม่ คุณแม่ เป็นอะไร
อาย่าคลอดปลอดภัยดีแล้วก็คลอดธรรมชาติ
อืม
เย้ อ้าวมีคนบอกสีผมน้องเหมือนอาย่า อืม
ใกล้เคียง อาญาเข้มกว่าหน่อย
เดินสำรวจทั่วห้องเลยใช่ พี่สา เราใส่ราวิพาอยู่ด้วยค่ะ ทั้งหมดสามเส้น อืม เอาอาย่าไปแล้ว มีคนบอกว่าอีกตัวให้ชื่ออาเธอร์กับอาเทนา มันเรียกยากไปนิดนึง
ยาวยาว
<laughs> แล้วก็ อีกตัวชื่ออาร์เทมิส โอ้เรียกยากเกินไปค่ะ <sighs> อายีซอส ใครชื่ออายีซอส โอ้ อาย่าเอาหางมาฟาดหัว ไปแล้วมาให้ทุกคนดูอาย่าเฉยๆว่าอาย่าสบายดีมากๆ บาย